คิดเหมือนกันกับพี่เปิ้ลไหมคะ เรื่องกฎใหม่ของการถอนเงินค่านายหน้า พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาตั้งข้อสังเกตได้ 2 ข้อค่ะ ข้อแรกเลยก็คือเรายังถอนเงินค่านายหน้าได้ตามปกติ เงินที่ถอนเนี่ยมากกว่า 3,500 บาท เราก็ถอนได้โดยที่ยังไม่ต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน หรือบางคนเนี่ยใช้วิธีการถอนหลาย ๆ ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 3,500 บาท แล้วก็ทำให้เงินที่เหลืออยู่ในระบบเนี่ยน้อยกว่า 3,500 ช่วงนี้ถ้าใครมีค่านายหน้าค้างอยู่ในระบบเยอะ ให้เช็คทุกวันแล้วก็ถอนทุกวัน ส่วนใครที่มีค่านายหน้าตะมุตะมิน่ารัก เน้นทำคอนเทนต์ฝึกทำคลิปทุกวัน เดี๋ยวเราก็เก่งขึ้นค่ะ ใครที่มีบัญชีครีเอเตอร์หลายบัญชี ตอนนี้เนี่ยเราต้องวางแผนแล้วว่าเราจะโฟกัสช่องไหนในการทำครีเอเตอร์เพื่อรับค่านายหน้า ข้อสังเกตที่ 2 จากที่ประกาศมาเนี่ยวันที่กำหนดคือ 15 พฤศจิกายน แต่ทุกคนดูนี่เห็นอะไรไหม เพื่อนๆ หลายคนเนี่ยน่าจะได้รับการแจ้งเตือนเหมือนพี่เปิ้ลไหมคะ ตอนที่เราไปกดถอนค่านายหน้าออกมา นี่หรือเปล่าเลยเป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยยังถอนค่านายหน้าได้เหมือนเดิม แต่ยังไงก็ตามเหอะ ค่านายหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราทำคลิปรีวิวทำคลิปป้ายยาให้คนมากดตะกร้าสินค้าของเราให้ได้ อีกไม่กี่วันก็จะถึงโปรโมชั่น Payday แล้วเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่น 12 12 ตอนนี้เนี่ยเรามาโฟกัสทำคลิปแล้วก็ออกมาไลฟ์สร้างรายได้กันดีกว่าค่ะ ไม่โฟกัสที่ตัวเลข 3,500 แต่เราโฟกัสที่การทำคอนเทนต์ดีกว่าค่ะ ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ TikTok หรือ TikTok Shop พิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ